สวัสดีค่ะ มาถึงชุดเดรสตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าซันเวฟนั่นเองค่ะ ผ้านุ่มนะคะ ใส่สบายไม่ระคายเคืองผิวนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ด้วยค่ะ detail นะคะ รุ่นนี้คอจะเป็นคอวีป้ายค่ะ แขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ในส่วนของกระโปรงจะตัดต่อเป็นระบายมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ 3 ชั้นเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เราจะมีเชือกผูกปรับขนาดเอวค่ะ ลูกค้าสามารถผูกปรับขนาดเอวตามเอวของลูกค้าได้เลยนะคะ รุ่นนี้มีหลายสีให้เลือกเลยค่ะ ที่ใส่อยู่นะคะจะเป็นสีเทา แล้วก็จะมีสีเหลืองค่ะ สีกรมนะคะ และอีกหนึ่งสีค่ะ จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสีไหนเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสั่งซื้อ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ